ดูเหรียญ GM อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ 23.01 น.นะครับผม ก็คิดว่า จะ rebound ขึ้นมาได้แล้วนะครับผมตอนนี้ลบอยู่ 37% หรือว่าลบประมาณ 40% ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆลบ 40% นะครับ 40% นะครับผมก็ราคาที่4ลบ 38% 4 6 6 2 7 0.123 4 6 6 2 7นะครับผม 0 3 ตัว 4 6 2 7นะครับผม 0.123 0.123 4 6 6 2 7ผมต้องคูณ 2ถ้าซื้อราคานี้ มันถึงจะไปเท่าไหร่ผมถึงจะได้เป็น 100% นั่นหมายความว่ามันจะไปที่0 3 ตัว 9 3 2 5 4 0 3 ตัว 9 3 2 5 4 0 3 ตัว 9 2 5 0 3 ตัว 9 3 2 5 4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 นะครับนั่นหมายความว่า โซนนี้นะครับ ประมาณโซนนี้โอเค ถ้าเกิดผมเข้าได้ที่ราคาตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาอยู่ราคาแต่แถวนี้นะเราได้ราคานี้ถ้าเกิดขึ้นไปตรงนี้เราก็ได้ 100% ถึงแม้ว่ามันลงประมาณ 39 หรือ 40% นะครับเด้งขึ้นไปแค่นี้เราจะได้ 100% นะครับแล้วเด้งต่อไปนะครับ เราก็จะได้เป็น 200% ดังนั้นแล้วการที่เคลื่อนลงมาแบบนี้นะครับ ก็ลงมาเยอะก็จริง ลงมาเยอะก็จริงแต่เวลาเด้งไปก็จะได้มากกว่าก็เหมือนกับหุ้นที่มัน ราคา100 บาทนะครับถ้าเกิดมันลงมาเหลือ50 บาทนะครับนั่นหมายความว่ามันอาจจะลงมาแค่ 25% นะครับผมแต่คนที่ซื้อ50นี้50ตรงนี้แล้วกลับไปที่100เนี่ยนั่นหมายความว่าเขาได้ 100% ทันทีเลยนะครับเพื่อนๆนี่คือหลักคิดนะครับ ขอลุ้นกันต่อไปนะครับหวังว่าจะ rebound ขึ้นกลับไปได้นะครับผมตลาดก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับตอนนี้นะครับก็มันไม่แน่นอนนะครับส่วน time frame ของ M5 นะครับก็ดึงขึ้นกลับไปนะครับมีการตุ๊บขึ้นขึ้นลงลงนะครับดึงขึ้นดึงลงนะครับก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับเพื่อนๆนะครับแต่มันยังไม่สะเด็ดน้ำหรือเปล่าอันนั้นผมไม่แน่ใจนะครับแต่ผมขอสะเด็ดเข้าไปแล้วนะจ๊ะนะครับผมสวัสดีครับ